แซ่บเบิด
ว่าก้อยแล้วเนาะหำ
แล้วจะบ่กินเนี่ย ครับ ผักในตู้เย็นบ่เอามาน้อง สวัสดีครับ
เดี๋ยวอย่าค่ะ
มาเด้อพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาก้อยพี่น้อง
มัดผมก่อน
ก้อยผงพี่น้อง ก้อยผงเพิ่นว่าอยากเบิ่งวิธีทำ ก้อยให้เลยพี่น้อง ก้อยใส่เลยนี่ ก้อยใส่เลยพี่น้อง ก้อยผงเลย เนื้องามแฮง
มาเมื่อคืนนี่บ่
โอ้ย ซื้อมาเมื่อเช้านี่ เมื่อคืน เมื่อคืนจังใด
กูลืม
ไปอยู่ไสมาเดี๋ยวนี้ยายนี่ โอ้
อยู่เฮือนเจ้าของพุ้นเนาะ
เนื้อบักงามยัง บ่ฮู้อีโหน่อีเหน่ว้าวไปยายแหล่พี่น้องเอ้ย
ผู้เฒ่าเนาะ หลงหน้าหลงหลังแล้วล่ะ บ่คือเก่าแล้ว
ไปกินนำไผมาเนาะ
วางไว้ วางหยังไว้ก็ลืม
กินนำไผมาเนาะ ก็แซ่บเด้อพี่น้องครับนี่ ตามวิธีทำไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ ตามนี้ล่ะ
เนื้อใหม่ๆ แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย หอมห่วยๆ บ่ได้กวงไก่
เอาแบบฟักไปนำโลดพี่น้อง แม่นแล้วเนาะ ฟักไปนำโลด
ฟักเอาบ่
ฟักก้อยผงเนาะ
ก้อยนี่ก็ได้ เฮ็ดเป็นผง
ถามอยากเฮ็ดวิธีทำมานะ อยากเฮ็ดอันเมนูพิเศษอีสานบ้านเรา ครับบ่บัดนี้ เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะยายเนาะ
เอาละ
ก้อยโลดแหละ โอ้ย หลับตาเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ
ลมมาทางนี้เด้
ใส่ชูรสก่อนพี่น้อง ก้อยคาเคียงไปโลดละ
ถุงมือมาคั่น
ข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่วใส่ไปเลย บักพริกได้ไหมเด้อ
ปิดตาไว้ก่อน
เด้อ
คนทับแล้วอะ
เดี๋ยวใส่ดีก่อน ทีละใส่ ใส่แซ่บบ่แซ่บใส่เลย มักขมหน่อยขมหลาย
ลมบนหยังดอก
ผมมักขมหลาย ผมก็ใส่หลาย ผู้ใดขมหน่อยก็ใส่หน่อยนะพี่น้อง น้ำปลาพี่น้อง โอ้ คนก่อน คนก่อนพี่น้อง คนก่อน คนเบิ่งนี่
จะแซ่บนะครับ
โอ้ย แซ่บแล้วเนาะ
โอ้ย ลืมข้าวก็ว่ามันมีอยู่บ่ว่า
ดีละ ได้การละ ต้นหอมผักชี หอมเปรย์
นี่ก็ได้การอยู่ หดสวนหดกะแล้วพี่น้อง หนาวสั่นบุ่นๆ อยู่
ก้อยสินี่ละ คัก
ๆ ปลูกผักทุกแนว
นี่ละพี่น้อง
ยามเช้ามาก็มาหด
ก้อยผงพี่น้อง ก้อยผง เอาไปนี่ โอ้ ลืมเอากระเทียมพริกมา ต้นหอมอยู่สวนคือเก่าเด้อพี่น้อง หอมก็ดี
สวนเฮาเบิดหยังก็ได้ แม่ปลูก หมู่แม่กับพ่อปลูกไว้
ผม โอ้ย ผมปลูกมัน
เออ แม่กับพ่อบ่ปลูกซะสิได้กินลูก
เออ ใหญ่
ก็แม่กับพ่อน่ะปลูกไว้ให้เพิ่น มันก็ได้ มันก็ระบาดนะ
โอ้ คักคัก มาพี่น้องมา
มาจ้า มากินนำกันจ้า
ก้อยผง ครับ เครื่อง คุณลงคนใส่เกลือ ใส่น้ำปลา แบบ บ่อยู่เลย แซ่บ แม่งบ่
ครับ
ผมเอา
แซ่บเนาะ
แซ่บบ่พริก
แซ่บเลย
เด็ดการ
ก้อยแซ่บใช่ไหม
มาพี่น้องมา ก้อยผง ที่เราเนี่ย
ก้อยผงมันแซ่บจ้ะ แล้วเลือกก็เหมือนกันวะ ไอ้เลือกก็แซ่บคือกัน
แซ่บเบิด
ว่าก้อยแล้วเนาะหำ
แล้วจะบ่กินเนี่ย ครับ ผักอยู่ในตู้เย็นบ่เอามาเนาะ หนาวหลาย
อากาศพวมหวานใหม่พวมขึ้น พวมงาม
อากาศบ่
สีหอมเหมือนกัน แซ่บครับ
คุณจะแซ่บพี่น้อง
กำลังหิวข้าวพอดี
มื้อนี้ผมเฮ็ดข้าว ครับ
นี่พี่น้อง
เบิดพอมาขึ้นมาทำมึง
บ่กิน เราจี้ข้าวจี่กิน
มันหนาวดีว่ะ โอ้
ไฟผิงหนาวไปเลย ข้าวจี่มาจี่กันแล้วฮะ
อ๋อ ของผ้าครับ เข้ากัน
ต้นหอมก็แซ่บ
กินผมบ่ถิ่มเลยเนี่ย เอาไปซ้ำปลูกได้เลย ลงดินเนี่ย ติดเอา ของมือ โอ้ คัก โอ้ ลมเนี่ยเนาะ
ลมหนาวพี่น้องเอ้ย หนาวครับ
โอ้
ลมบือๆ อยู่
หนาวครับ
กินไปสั่นไปนำ
รวมพากิน
โอ้ มันลมหนาวคัก
ครับ
แซ่บคัก ผักชี
กิน ดุนมากเลยนะ
นี่น้องการมัก
มาเด้ออีดำ อีหยอง
มาเด้ออีหล่ะ กินข้าวนำแม่กับอ้ายเด้อ อยู่กวางอยู่ไกล ใครมากินนำกัน จักปีใดล่ะเพิ่นสิมาบาดนี้
รู้แล้วว่าจะสบาย จะทุกข์สบาย
หาเงินนำพุ่นล่ะ
พอแล้วพ่อ ฟังที่เมืองพ่อ ครับ ว่าเป็นเขาเหรอ
จี่ข้าวจี่ยังวะ เฮา เฮาแกงปลา เพิ่นบ่แกง จี่ข้าวจี่กินกันอยากนะครับ คืออยากข้าวจี่ ผู้เฒ่าเนาะ อยากทั่วทีปแล้วก็ได้ ก็แซ่บเด้ล่ะ
ข้าวนึ่งไว้ฮ้อนเย็นนะ เย็นหนาว
มันทำอยู่ดอก มันลม ลมแฮง แซ่บบ่เนี่ย เอ้ย จะมันแซ่บคัก
แซ่บหลาย
น้องจ๋า มาเด้อน้องจ๋า
มาเด้อน้อง
ก้อยเนื้อนำยายกับลุง 17 ตัวเพิ่นว่าเพิ่นสิมา
ใช่
น้องจ๋า
บ่
เปลี่ยนเอ็นแข้วนี่ ก็ป้าเพิ่น
ลมพี่น้อง
จะมาลมแฮง ขนาดฮ้อนอากาศดีแหละ
แม่น
หน้าหนาว เข้าหลายๆ แซ่บคัก
ครับ
ตุ้ยเอา ตุ้ยเอา
ก้อยผงเนาะ ครับ เอาพี่น้องครับ ลมแฮงโพดพี่น้อง โอ้ย ผู้เฒ่าก็หนาว
ลมบ่ไหว หนาว
จะกินทั้งลมแฮง กับวิธีทำก้อยผงเนาะพี่น้องเนาะ มาฝากพี่ฝากน้อง มักกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อพี่น้องครับ สำหรับก็เลื่อนผ่านแล้วพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมกับแม่ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าก่อนไปครับ
สวัสดีค่ะ